อ่ามาครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาชมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกุเก่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโดยรวมโดยรวมนะครับภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ ดูด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านข้างบางขุนพรหมกุเก่านะครับองค์นี้ ยิ่งส่องยิ่งมันยิ่งส่องยิ่งถูกใจนะครับ ผมบอกตรงนี้ซื้อ ซื้อคนที่มีเอ่ยชื่อไปคนก็รู้จักหมดนะครับ คนที่เล่นพระนะครับ พูดง่ายๆก็ซื้อ เซียนนะครับซื้อเซียนมาครับตังค์ยังไม่ได้จ่ายเขานะ นะครับจ่ายไม่หมดนะครับก็ดูด้วยความชอบนะครับเราก็ซื้อนะครับสมเด็จนี่ต้อง ต้องต้องชอบก่อนอันดับแรกนะครับหยิบกล้องสองชอบถามราคา ต่อรองกันได้เสียนะครับ ก็จบราคามานะครับเห็นไหมคือ ด้านบนสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้าย องค์นี้ตัดชิดขอบนะครับตัดชิดขอบบังคับพิมพ์นะครับก็จะไม่เห็นรอยปิ้นนะครับ บางคนเขาบอกว่าสมเด็จ วัดระฆังตัด ตัดหน้าไปหลังบางคนตัดหลังไปหน้านะครับผมก็บอก ผมนะก็ตัดหน้ามาหลังหมดแล้วครับ นี่ด้านหลังสวยงามมากนะครับใครที่เห็น ต้อง ฟ้องกัน นะครับคนที่ดูแล้วชอบก็ดูนะครับคนที่ดูไม่ชอบก็เล่นผ่านได้นะครับ ก็ผมก็เล่นพระเครื่องอย่างนี้นะครับเล่นตามสไตล์ของดิษฐ เดชอุดมนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมเลยครับเดี๋ยวเวลาจะไม่มีนะครับเวลาผมมันน้อย นะครับผมอัดคลิปได้ประมาณไม่ถึงห้านาทีนะครับประมาณสี่นาทีนิดๆนะครับพอผมถ้าห้านาทีแล้วผมส่งไฟล์ไม่ได้นะครับ ไฟล์ใหญ่ไปนะครับ เนื้อบางขุนพรหมกูเก่านะครับ เนื้อบางขุนพรหมนะครับเนื้อบางขุนพรหมกูเก่าเนี่ยเนื้อสมเด็จเนี่ย บางองค์ไม่หักไม่ซ่อมนะแต่ไปเอ็กซเรย์แล้วมี เป็นโพรงขาวๆตรงกลางอย่างนี้มีนะครับมีนะครับ บางคนก็ไม่รู้ก็โดนซื้อกินตับไปก็มีนะครับจริงๆพระไม่หักไม่ซ่อมแต่ไปเอ็กซเรย์มันขาวเนาะข้างในมันบางองค์จะเป็นโพรงบางองค์เป็นชั้นๆนะครับ บางองค์ไม่เป็นชั้นนะครับ บางองค์เนื้อขาวฟูๆนะครับบางองค์ในนี้เป็นชั้นแบบขนมชั้นเลยนะครับมีนะครับสมเด็จบางขุนพรหมหลายส่วนเนื้อนะครับ แต่สรุปเราก็สรุปเอาเองนั่นแหละ เนื้ออย่างนี้น่าจะแท้นะครับก็ต้องคนที่เคยเห็นองค์จริงผ่านมือมาบ่อยๆนะครับ นี่รอยตัดสองขยักเห็นไหมครับรอยตัดสองขยักนะครับ อันนี้เป็นบางขุนพรหมกูเก่านะครับ ด้านหลังด้านด้านหลังด้านข้างนี่สวยนะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างนี่สวยเลยนะครับ องค์นี้เป็นกูเก่านะครับ กูเก่าก็แยกกันด้านหลังอย่างเดียวนะครับด้านหลังมีตายางก็กูใหม่ไม่มีตายางก็กูเก่าแค่นั้นเองนะครับ แยกกันแค่นี้นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ เส้นด้ายกุเก่านะครับ จริงๆการตัดขอบเนี่ยบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายจะมีขอบปิ้นนะครับจะมีขอบปิ้นนะครับนอกจากตรงไหนที่ตัดชิดแบบตรงนี้นะครับตัดชิดขอบขอบบังคับแม่พิมพ์นะครับก็จะไม่มีนะครับ เห็นไหม ด้านหลังนี่สวยมากนะครับด้านหลังผมดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับเห็นไหมด้านหลังบางขุนพรหมนะครับ มีมวลสารด้วยมวลสารวัดระฆังนะครับอย่างนี้เห็นไหมนะมุมด้านล่างนะครับจะเห็นเลยนะครับมวลสารของวัดระฆังนะครับ นะครับนี่คือบางขุนพรหมกุเก่านะครับ ผ้าอย่างนี้เก๊ไม่เป็นในสายตาเรานะครับคนอื่นดูยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับเพราะราคาเปิดให้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ใครจะได้ถูกได้แพงนะครับชอบตรงไหนก็ต่อรองมานะครับ บางคนผมเห็นถามราคามาสามปีสิบเอ็ดเดือนแล้วนะครับ ไม่เคยได้เสียกันเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนนะ คือคุณพิจารณาดูผ้าแล้วนะคุณดูชอบแล้วนะครับก็ถามราคามานะครับอ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับตรงนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครสนใจองค์นี้นะครับพิมพ์เส้นด้ายกูเก่าก็ทักทายกันเข้ามานะครับสวัสดีครับผม